คุยแชทไลน์กับชาวต่างชาติ ต่างประเทศหรือสายฝอ อยากจะคุยกันให้ราบรื่นและรู้เรื่อง ก็สามารถให้ไลน์เป็นตัวช่วยพูดคุยแปลภาษาให้กับคุณได้ ใครอยากรู้ดูวิธีทำในคลิปนี้กันค่ะ
เข้าไปที่ไลน์เลยค่ะ แล้วกดเลือกหน้าหลัก แล้วกดตรงคำว่าบริการนะคะ กดคำว่าดูทั้งหมด กดตรงข้างบนนี้นะคะคำว่าติดต่อสื่อสาร แล้วกดไปที่บรรทัดแรกบัญชีทางการ ตรงแว่นขยายข้างบนนี้ให้เราพิมพ์ตัวอักษรลงไปนะคะคำว่า translator ค่ะ พิมพ์คำว่า translator พิมพ์ยังไม่ทันเสร็จก็ขึ้นมาให้เลือกแล้ว เราจะเลือกอันนี้นะคะ ภาษาอังกฤษไปภาษาไทย กดเลยค่ะ ทีนี้เราก็ให้ไปเชิญเพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติ ให้เรากดขีดสามขีดด้านบน แล้วกดเชิญ ครูจะยกตัวอย่างว่าครูนกโกะเขาเป็นชาวต่างชาติละกัน แล้วก็มาคุยกับครูนะคะ ซึ่งเป็นชื่อว่าครูนกค่ะ ก็จะมีเพื่อนเข้ามาคุยกันอยู่สามคนนะคะ มีครูนก มีคนแปล แล้วก็ครูนกโกะอีกคนนึง เราอาจจะตั้งชื่อกลุ่มก็ได้อ่าครูตั้งเป็นคุยกับต่างชาตินะคะ แล้วกดสร้างเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องคุยกันสามคนค่ะ โดยมีตัวแปลเป็นตัวช่วยแปลภาษาให้ เราลองเลยค่ะ อย่างถ้าเกิดเป็นคนไทยใช่ไหมคะ เราก็พิมพ์คำว่าสวัสดีค่ะ ส่งไป เครื่องแปลภาษาก็จะพิมพ์คำว่า hello ให้ จากนั้นฝั่งนู้นส่งมาถามเรานะคะว่า how are you สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้าง เราก็จะเขียนไปนะคะว่าอ่าทานข้าวเช้าหรือยัง เขาก็จะแปลให้ว่า did you have breakfast ทางนู้นก็ตอบมาว่า I am making sandwich for breakfast เครื่องแปลภาษาก็จะแปลว่าฉันกำลังทำแซนด์วิชเป็นอาหารเช้า ทางนี้ก็จะตอบไปว่า โอ้ว้าว น่ากินมาก เครื่องแปลภาษาก็จะแปลให้นะคะว่า oh wow this looks delicious นี่ก็ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ คราวนี้ก็จะมีไลน์เป็นตัวช่วยแปลให้เราคุยกันได้อย่างราบรื่นนะคะ ใครคิดว่าดีพิมพ์ดี และครูฝากแชร์แบ่งปันบอกเพื่อนกันด้วยค่ะ